บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้านายเอกพล ห้วยจันทร์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม <coughs> บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. <coughs> บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเดนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมัยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาไสยามาติ อัตโคตาเทวตาไสยถาปินามานะมะภะละวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสาลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิชชัยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะวะ นัสสมิงเทวกายาสมาคตา คา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภัก ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสาลที วะเนตานิคะเหตวาอินทลิยานิลักขันติปัตถิตาติ อัทโค อปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโคอะปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเตนะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสัง เทหังเทวกา ยังปริ ปริปูเรสันตีติอัทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตคาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะ นุกัส สะสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพะลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุทูสีหาวา สันลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาพุทธาวิปปัสสนะมนาวิลา พินโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิลวัตถเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสะตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนัตนันตะมัทธคุงอิสาทิสาสพาภุตาอหุง ตัจจะ ตันจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานะจักขุมาตะโตอามัน ตายิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโว หังกิตตยิสสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตะ สหัสสาวะยักขาภุมมากปิรวัฏถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวะตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิจเจเตโสละสสะหัสสายคานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโม โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลลาชะคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานังปะยิลุปาสติภุม กุมพิโลลาชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะลัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลา <coughs> อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังอมิติสมิติงวะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมทันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวนโลตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก <coughs> ปักขิเมนะวิรูปักโขกุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินทุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชะโนสะโคอาคูปัญจสิโคเจวะติมพะลูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสะ สหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังอะทาคู นาภสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมภรัตตะสตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนัง เยนะ <coughs> เยนาคะราเชสหสาหลันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุง เวหายสาเตวะนะมัจฉ ชปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะ นามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนะโตเต เขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปันนาสาละนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตะโลวาสวัสเสเตออิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะ ภลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามะกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพันธมุปาคะมุงสมโยธานิพันทันเต ภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโช วายโย ตะคาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุลินทะ โททะเสเตทะสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อะทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิคาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมมา ภุ ปุภนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะ อเนชกาสุไลยลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมนะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโน <coughs> ปะทูสิกาอะทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโม โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาละ คะชา มิสามิสกาจะยะสัสสิโนทะ นะยะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอะทาคูปะละนิมินาตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัท เท เตเทว นิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุทธชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะสตัง ตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสห สันนังกุมาโลตินโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิตินทติบุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยะสัสสิโส ทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสเพอภิกันตาสินเทเทเวสพัมมะเกสาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะ คันทะทะพันทะทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจจิตถะ โกจินางอิติทัตถะมหาเสโนกัตหะเสนัง อะ เปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโค ทะนะยันโตส วิชุโก ตะทาโสปัจจุทาวัติกังสังกุโทอะสะยังวะเสตัญจะสัพพังอภิยายังวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอะมันตะยิสัทธา สาวกีสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะ มะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิ ปักกามุงเนสังโลมัมปิอิ ชะยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ